การลงทุนที่ง่ายที่สุดถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์ลักษณะรายได้เราเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องฝืนธรรมชาติของเรา ถ้าทำตัวนี้ไปได้แล้วคุณลงทุนไปได้เรื่อยๆเนี่ยผ่านไป 5 ปี 10 ปี พอเงินมันเป็นก้อนเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยคุณก็จะสามารถเลือกงานมากขึ้น ได้ทำงานที่เราใช้ฝีมือมากขึ้น ได้ทำงานที่เราได้ค่าตัวมากขึ้น มันจะเป็นวงจรที่เป็นบวกกันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะดีที่สุด คำถามสำหรับฟรีแลนซ์ที่รายได้ไม่ประจำเนี่ยเราจะเก็บเงินลงทุนยังไงมีเทคนิคคำแนะนำยังไงบ้างนะครับสำหรับผมนะครับการเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยก็อาจจะมีความเสี่ยงที่รายได้อาจจะมาไม่ได้ทุกเดือน แต่ว่าข้อดีคือบางครั้งเราอาจจะได้เป็นก้อนใหญ่ๆ ก้อนเยอะๆนะครับวิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เนี่ยทุกครั้งที่เราได้เงินมานะครับอย่างน้อยเนี่ย 10% เนี่ยเราต้องเก็บออมมาลงทุนคือตัดมาก่อนเลย ได้มา10,000ตัด 1,000 ได้มา 50,000 ตัด 5,000 แล้วเงินตรงเนี้ยกลับไปเก็บออมก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปลงทุนตอนแรก เพราะอย่างที่บอกว่าฟรีแลนซ์เนี่ยความยากก็คือเราอาจจะไม่มีเงินประจำที่ทำให้เรารู้สึกมั่นคง เพราะนั้นเราต้องสร้างตรงนั้นด้วยตัวเองก่อน พอเราได้เงินมาหัก 10% ของทุกครั้งที่เรามีรายได้เข้ามาเนี่ยเก็บให้ได้ถึง 12 ถึง 24 เดือนเลย คือฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะต้องเก็บเยอะหน่อย เพราะว่ามันตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่เงินจะเข้า หรือบางช่วงเราอาจจะขาดงานไปเลย 3 เดือน 6 เดือนก็ได้ เพราะนั้นเก็บไว้สัก 12 ถึง 24 เดือนครับ 1 ปีถึง 2 ปีเก็บไว้เลย พอเก็บได้แล้วเนี่ยสิ่งถัดมาก็คือค่อยนำเงินส่วนที่เกินนั้นนะถ้าเก็บมาเนี่ยเราก็เอาไปลงทุน ซึ่งการลงทุนเนี่ยสำหรับฟรีแลนซ์เนี่ยผมเชื่อว่าด้วยความที่เงินเนี่ยมันไม่ได้มั่นคงไม่ได้ประจำอยู่แล้ว เรามีความตึงเครียดระดับหนึ่ง เพราะนั้นในการลงทุนเองเนี่ยเราก็ไม่ควรลงในทรัพย์สินที่มันมีความผันผวนสูงมาก หรืออาจจะแบบโหช่วงได้ก็ได้เยอะช่วงตกก็ตกเยอะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้จิตใจเราแบบตึงเครียดเนอะเช่นเฮ้ยถ้าเงินเดือนบางเดือนเงินไม่เข้าจากฟรีแลนซ์เนี่ยหุ้นก็ตกอีกพอร์ตก็ร่วงโหชีวิตแบบรันทดนะครับเครียดมากอันนั้นไม่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เน้นลงทุนกระจายความเสี่ยงเยอะๆทั้งโลกดีกว่านะครับอย่าง global ETF ที่เป็นการลงทุนนโยบายลงทุนอันนึงของ Jitta Wealth เนี่ยเป็นการลงทุนกระจายความเสี่ยงทั่วโลก เพราะฉะนั้นไม่ว่าตลาดหุ้นในแต่ละประเทศเนี่ยมันจะผันผวนขึ้นลงแค่ไหนพอร์ตเนี่ยก็ยังสามารถดำเนินไปได้ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่ติดลบไม่นานมากอาจจะไม่เกิน 2 ปี แล้วก็ในแต่ละครั้งที่ตกเนี่ยต่อให้หุ้นตกมากๆพอร์ตเนี้ยก็อาจจะตกอยู่แค่ประมาณ 10-20% เราเนี่ยถ้าเข้าใจหลักการเราก็จะผ่านช่วงเวลาลงทุนเหล่านี้ได้ แล้วก็ในระยะยาวเนี่ยพอร์ตนี้ก็ได้ผลตอบแทนประมาณ 8-10% ต่อปี เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลงทุนสมมติเดือนละหมื่นผ่านไป 27 ปีก็จะเป็น 10 ล้าน ทีนี้กลับมานะครับฟรีแลนซ์เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถลงเดือนละหมื่นได้อันนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับการลงทุน DCA ปัจจัยที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันคือลงทุกครั้งที่เรามีเงินเข้ามา เพราะนั้นถ้าเราเป็นฟรีแลนซ์เราได้รายได้ไม่ประจำเนี่ยไม่เป็นไรทุกครั้งที่เข้ามา ก็เก็บเงินนะครับ 10% 20% ได้ก็ยิ่งดี แล้วก็มาลงทุนเรื่อยๆ ไม่ต้องสม่ำเสมอแบบทุกเดือนอันก็ไม่เป็นไร เพราะว่าลักษณะรายได้เราเป็นอย่างนั้นเราไม่ต้องฝืนธรรมชาติของเรา ถ้าทำตัวนี้ไปได้แล้วคุณลงทุนไปได้เรื่อยๆเนี่ยช่วงแรกคุณมีเงินเผื่อฉุกเฉิน 1-2 ปีเรียบร้อยแล้วคุณรู้สึกมั่นคง หลังจากนั้นเงินที่เอาไปลงทุนแล้วมันเพิ่มขึ้น 8-10%ต่อปีเนี่ยผ่านไป 5 ปี 10 ปี พอเงินมันเป็นก้อนเริ่มใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นเนี่ยคุณก็จะรู้สึกชีวิตมันมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ พอมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะสามารถรับงานที่มันเป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่ขึ้นได้เงินมากขึ้น เลือกงานมากขึ้น ได้ทำงานที่เราใช้ฝีมือมากขึ้น ได้ทำงานที่เราได้ค่าตัวมากขึ้น แบบเนี้ยผมว่ามันจะเป็นวงจรที่แบบเป็นบวกกันขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะดีที่สุด แล้วก็อย่าลืมนะครับ ไม่ว่าหลักการจะดีแค่ไหน ถ้าคุณไม่ลงมือทำเนี่ยมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้น เพราะนั้นยิ่งเป็นฟรีแลนซ์ที่เงินมันไม่มั่นคงเข้ามาไม่ประจำเนี่ยยิ่งต้องวางแผนการเงินให้ดี แล้วก็มีวินัยการเงินที่สูงกว่าคนทั่วไปเลยนะครับ สุดท้ายนี้สำหรับใครที่ตัดสินใจแล้วว่า ฉันจะนำเงินของฉันมาลงทุนกับ Jitta Wealth นะครับ สามารถทำได้ง่ายๆ เพียงแค่เข้ามือถือ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Jitta Wealth แล้วก็เปิดบัญชีลงทุนภายใน 15 นาทีนะครับ สามารถโอนเงินลงทุนได้เรียบร้อยเลย และแน่นอนครับว่าเมื่อคุณลงทุนวันนี้ไปแล้วตามแผนที่ผมว่ามาทั้งหมดเนี่ยตัวคุณเองในอนาคตไม่ว่าจะมองย้อนกลับมาตอนไหนเนี่ยเขาจะขอบคุณตัวคุณเองในวันนี้ที่ได้นำเงินก้อนนี้เนี่ยมาลงทุนงอกเงยให้มันได้ 8-10%ต่อปี และนำไปใช้จ่ายในวันข้างหน้าครับ